สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังจากทางสถานีวิทยุจุฬาและท่านผู้ชมที่ชมจากทาง Facebook และ YouTube cu radio Channel ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบตัวเราค่ะ รายการนี้สนับสนุนโดย ศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมีท่านอาจารย์ทวีวงศ์ ศรีบุรี และดิฉันสุชนา ชวนิชย์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ทวีวงศ์แหมไม่ได้เจอต้องนานนะคะ
สวัสดีค่ะ
แฟนคลับคิดถึงค่ะ แล้วเป็นไงบ้างคะอาจารย์ ตอนนี้เห็นอาจารย์ไปเที่ยวหลายที่เนาะ
เที่ยวเที่ยวส่วนเที่ยวครับงานส่วนงาน
แหมงานส่วนงาน อ๋อนึกว่าทั้งไปทั้งงานแล้วก็ได้มีโอกาสเที่ยวด้วย
<laughs> อ่า
ตอนนี้เปิ้ลทราบมาว่าอาจารย์กำลังจะมีโปรเจกต์อันหนึ่งเกี่ยวกับในเรื่องของการกัดเซาะชายฝั่งใช่ไหมคะ
ครับเอ่ออันนี้ก็เป็นหน้าที่ใหม่
ค่ะ
นะฮะที่เอ่อถูกกำหนดมาว่าเอ่ออาจจะต้องดูชายฝั่งเอ่อการกัดเซาะทั้งหมดนะ
อืม
ซึ่งอันนี้ทีแรกๆเนี่ยก็ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่
ค่ะ
แต่หลังจากเข้าไปศึกษาเนี่ยเห็นชัดนะฮะเห็นชัดว่าเอ่อปัญหาการกัดเซาะเนี่ยมีเยอะมากก็เลยเริ่มมีคำถามต่อว่าเรามีข้อมูลอะไรบ้างที่สามารถที่จะมาประเมินได้ชัดเจนว่าตรงไหนเกิดอะไร
อืม ใช่ อืม
และก็ความรุนแรงแค่ไหน
ค่ะ
นะครับ
แล้วจริงๆเรามีข้อมูลเยอะไหมอาจารย์เปิ้ลว่าดูดูเหมือนแล้วบางแห่งก็ไม่มีเลยเนาะอาจารย์
เออ ข้อมูลมันมีฮะแต่มีอยู่กับใครไม่รู้
อ๋อเพราะต่างคนต่างทำ
ต่างคนต่างทำและต่างคนต่างเก็บและก็เกษียณไปแล้วก็เอาไปด้วยอันนี้คือปัญหาใหญ่ที่ที่
ค่ะ อืม ใช่ใช่ใช่
ที่เรากำลังเจอปัญหา
อืม
นะครับตัวอย่างง่ายๆนะฮะบางกรมเนี่ยทำพื้นที่หาดทั้งหมด
ค่ะ
นะครับก็มีการเก็บข้อมูลเกือบค่อนข้างครบ
อืม อืม
แต่เมื่อเกษียณแล้วก็เอาข้อมูลนั้นไปด้วยเพราะไม่มีไม่มีการเข้าสู่ส่วนกลาง
อื
นะฮะอันนี้ก็กลายเป็นปัญหาทีนี้ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือก็มีการถามกันว่าไอ้การกัดเซาะนี่จริงๆเนี่ยเราควรจะต้องมองอะไร
ม เออ ใช่อาจารย์
ใช่ไหมฮะอย่างเช่นกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยปรากฏว่าผมเพิ่งทราบว่ามีหน้าที่ในการดูแลชายฝั่งทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ อืม
หมายถึงหาดเนี่ยนะฮะคำว่าหาดที่มีหาดโคลนหาดเลนหาดหินหาดทรายความยาวทั้งหมดไม่ต่ำกว่า
ค่ะ อืม
สองพันห้าร้อย กิโล
โอ้ เยอะนะคะค่ะ
ทั้งสองฝั่งฮะ เกาะตอนนี้ก็มีการคำถามต่อไปว่าดูแลเกาะด้วยหรือเปล่า
อืม
กรมนี้ก็บอกดูแลนะฮะทราบไหมเกาะตอนนี้เนี่ยเราก็เลยไม่ไม่แน่ใจว่ามันมีจำนวนเท่าไหร่แน่แต่เกาะเนี่ยทางกรมเนี่ยแจ้งมาว่าตอนนี้มีอยู่เก้าร้อยสามสิบเจ็ดเกาะ
อืม โอ้
ผมก็ถามว่าเป็น
เยอะ
อำนาจหน้าที่ของใครเนี่ยเขาบอกจริงๆตามกฎหมายแล้วเนี่ยเป็นหน้าที่ของกรม
ค่ะ
ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
อืม
ก็ถามต่อเลยนะฮะว่าข้อมูลมีอะไรบ้างโอ้โหน่าสนใจมาก
อืม
นะครับแทบไม่มีเลยคือมีเท่าที่หน่วยงานต่างๆเคยเข้าไปทำ
ใช
อ่าห่รือถ้าจะมีก็มีเฉพาะเกาะที่มีคนอยู่อาศัยอย่างเช่นภูเก็ตเกาะช้างนะฮะเกาะกูดอะไรพวกนี้พอมี
อืม
แต่เกาะเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับบางบางอันนี้ก็ทางทหารเรือก็เป็นคนดูแลนะ
ใช่
ก็คำถามว่าเอ๊ะถ้าดูแลขนาดนี้เนี่ยกรมนะกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยมีกำลังคนหรือการเรื่องเทคโนโลยีอะไรบ้าง ปรากฏว่าเพิ่งทราบมาว่ากรมนี้ก็ตั้งมาได้สิบกว่าปี
ใช่ค่ะ
กฎหมายทั้งหลายก็เพิ่งผ่านนะฮะ
อืม
อัตรากำลังมีข้าราชการแค่ประมาณสี่ร้อยกว่าคนนะ
อืม
ซึ่งมันก็ถามว่าพื้นที่มันกว้างใหญ่มหาศาลนะครับงบประมาณน้อยมากก็เลยถามก็เลยมีการคุยกันว่าตอนนี้คิดอย่างไรนะคือไม่ใช่เฉพาะเรื่องการกัดเซาะอย่างเดียวนะตอนนี้มองแม้กระทั่งเรื่องของป่าชายเลน
อืม อืม
นะเรื่องของเกาะงานเยอะมากนะ
เยอะอาจารย์
ทีนี้คือนี่คือทรัพยากรของประเทศก็มีการคุยกันนะครับว่าการแบ่งหาดแบ่งกันยังไง
อืม อืม
ก็เริ่มนะครับคำถามเออผมเริ่มต้นจากคำถามที่ว่าในลุ่มเออในอ่าวรูปตะกอเนี่ยเรามีโมเดลที่จะวิเคราะห์ไหม
อืม
ว่าตรงไหนเนี่ย current เนี่ยหมายถึงว่าไอ้กระแสน้ำเนี่ยจะทำให้การกัดเซาะแล้วแต่ฤดูกาลแล้วแต่มรสุมอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืม อือฮึ
เขาบอกมันมีเฉพาะบางจุด
อืม
นะฮะเพราะว่าทุ่นที่เรามีอยู่เนี่ยมันหาย
จำกัด นะ อาจารย์
<laughs> มันหายไปแล้วแล้วก็
เออค่ะ
ไม่ work นะครับของใน
อืม
ทุ่นก็หายอะไรคือกลายเป็นว่าข้อมูลมันขาดหายเยอะมากใช่ไหมครับซึ่งในอดีตเนี่ยผมช่วยโครงการทะประสงค์ใด
อืม อืม อา
ของของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ย
ค่ะ
เราก็เสนอว่าทุกแม่น้ำจะต้องมี station หรือเครื่องวัด
อืม
เพื่อส่งเข้าส่วนกลางว่าระดับน้ำเท่าไหร่การไหลเป็นยังไงอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นข้อมูลมันจะมีค่อนข้างครบนะทุกลุ่มน้ำ
ค่ะ อืม อือฮึ
ทีนี้ไอ้ตรงนี้ก็ถามว่าไอ้เครื่องมือจริงๆมีไหมนะเขาก็บอกว่ามันไม่พอนะ
อืม
คำถามต่อไปก็ถามว่าแล้วจับมือกับใครในการตรวจสอบนะก็บอกว่าจับมือกับจิสด้าบ้างอะไรบ้างก็ถามว่าแล้วจิสด้ารู้เรื่องเรื่องการกัดเซาะไหมเขาบอกว่าก็มีการเก็บข้อมูลนะมีการทำแผนที่
ค่ะ อืม
ผมก็ถามว่าแผนที่อะไรเขาบอกแผนที่เนี่ยพูดถึงเรื่องด้านประชาชนมีหมู่บ้านกี่หลังผมว่านั่นมันไม่ใช่การกัดเซาะเป็นการเก็บข้อมูลเพื่อแก้ปัญหา
อืม ใช่
ใช่ไหมการกัดเซาะจริงๆปรากฏว่าก็อย่างที่ทราบนะครับยังไม่มี
ยังไม่มี
ยังไม่มีก็เลยกลาย <laughs> ตอนนี้เนี่ยเออแต่ว่าก็มีข้อมูลออกมานะครับค่อนข้างชัดเอาเอาว่าการกัดเซาะหาดที่บอกว่า
ค่ะ
สองพัน กว่ากิโลเนี่ย
ค่ะ
หาดที่ต้องเตรียมการจริงๆประมาณแปดร้อยกิโล
อืม
ก็มีการของงบประมาณอะไรต่างๆแต่ปรากฏว่า การบริหารมันมีปัญหา
ทำไมคะอาจารย์
ฮะ เอ่อตอนนี้เราให้อำนาจนะครับกับบางหน่วยงานในการแก้ปัญหาให้กับประชาชน
ค่ะ
ถ้าตรงไหนกัดเซาะ ท้องถิ่นรีบดำเนินการ เอามีงบลงไปเลยโดยที่ไม่ได้มองภาพรวม
อืม อืม
พอทำเสร็จมันก็ไปกระทบที่อื่นต่อ
ใช่เพราะทำตรงนี้ดีที่เปิ้ลได้ยินนะคะเออสมมติถมตรงนี้ดีอ้าวมันก็ไปเปลี่ยนกระแสน้ำทำให้
อ่า เป็นอาที่อาที่ทางกระแสน้ำอีกที่ทาง
ไปเกิดอีกที่หนึ่งอีก
ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดอันนี้ใหญ่หน่อยนะ
ค่ะ
เอ่อภาคที่อาจารย์อยู่ภาควิชามารีนไซอ่าทางทะเลเนี่ย
วิทยาศาสตร์ทางทะเลค่ะใช่
เมื่อก่อนดำน้ำที่ไหน
ดำน้ำที่แถวๆเนี่ยค่ะอ่าวไทยสีชังพวกนี้
เกาะสะเก็ด
อ่าเกาะสะเก็ดนะ
อ่าเกาะสะเก็ดตอนนี้ดำน้ำได้ไหม
ไม่ค่อยได้แล้วค่ะ
มามีแต่โคลนใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้เนี่ยคืออันหนึ่งที่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยจุฬาเรามีศูนย์นะครับที่จะไปเอาเอานิสิตไปฝึกดำน้ำที่นั่นแต่พอสร้างท่าเรือที่มาบตาพุด
ค่ะ อืม อืม อืม
ทิศทางน้ำเปลี่ยน
อืม
ปรากฏว่าตะกอนการก่อสร้างเนี่ยไปถมหาดทั้งหมดแล้วก็ปะการังทั้งหมดเพราะจุฬาเองก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นที่ไหนสัตหีบอะไรต่ออะไรไปใช่ไหม
ใช่ อืม ค่ะ นี่ไปนู่นแล้วค่ะอันดามันแล้วค่ะอาจารย์
เนี่ยอันนี้คือปัญหาใหญ่ไงว่าเราไม่ได้มองพวกนี้กันเลย
อืม
คิดจะทำอันนี้โดยที่ไม่ได้มองว่าผลกระทบจริงๆมันคืออะไร
ใช่
ตอนนี้เนี่ยก็ จากที่การศึกษาทั้งหลายที่ที่ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่เนี่ย ก็มีการศึกษาเยอะมากแต่เป็นชิ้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 น
อืม
ก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะและประเทศจะไปยังไง แล้วเราก็บอกว่ามันมีคณะอนุกรรมการกัดเซาะชายฝั่ง
ค่ะ
อนุกรรมการนี้เนี่ยมองอะไรปรากฏว่า อนุกรรมการก็มองทฤษฎี ว่าควรจะต้องทำอะไร
อืม
ฝ่ายปฏิบัติก็ มันเป็นชิ้นชิ้นแต่แต่ถึงเวลาเข้าสำนักงบประมาณไม่เห็นความสำคัญ
อ
อันนี้คืออีกหนึ่งปัญหาละนะ
ืมอืม
ซึ่งพวกเราก็นั่งนั่งคุยกันบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีที่สุด
อืม
คือชายหาดไม่มีนักท่องเที่ยว
ใช่ใช่
ถ้าจะปรับปรุงจะแก้ไขอะไรต้องรีบทำตอนนี้
ใช่ค่ะ
นะครับรัฐบาลก็บอกว่าไม่มีสตังค์
อ้าวมันหายไปไหนเนาะ
<laughs> คือคือจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เราสามารถปรับปรุงแล้วก็ทำมาตรการอะไรต่างๆได้หาดที่สำคัญทั้งหลายที่มันมีการกัดเซาะนะครับอย่างเช่นหาดซิมิลาเนี่ยจังหวะที่มีข่าวมาน่ากลัวมากแต่ว่าการทำนั้นก็ต้องมีการดูสักนิดหนึ่งว่าไอ้สิ่งที่ท้องถิ่นทำเนี่ยมันมีมันผลกระทบอะไรบ้าง
<chuckles> ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
ทีนี้ก็มีคำถามอีกว่า แล้วใครบ้างที่ดูแลชายฝั่งเนี่ย
ค่ะ
นะ กรมโยธาธิการและผังเมืองเขาก็บอกว่าหน้าที่เขาดูชุมชน
อืม
ถ้ามันกัดเซาะเข้ามาถึงชุมชน
เขาถึงค่อยดูแล
เขาก็ถึงจะสร้างสร้างตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีคำถามเออก็มันก็มี ก็ไม่ได้ถามคนอื่นก็
อืม
สร้างเพื่อแก้ปัญหาของชุมชน
อืม
กรมเจ้าท่าหรือการท่าเรือก็พยายามจะสร้างเพื่อ ให้ได้ประโยชน์อย่างเช่นการทำร่องน้ำออกจากไอ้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 คลองทั้งหลายแหละก็สร้างโดยที่ไม่ได้มองว่าผลกระทบมันเป็นยังไงอันนี้ก็กลายเป็นปัญหาว่าเอ๊ะต่อไปในอนาคตเนี่ยเราคงมีปัญหาเยอะมากถ้า
อืม อือฮึ อืม อืม
ไม่มีการ เขาเรียกบูรณาการที่ชัดเจน
ค่ะ
แล้วก็เราคงเสียหายกับหาดที่สวยๆเราที่เรามีอยู่เนี่ยเยอะ
ใช่ อืม
แต่ว่าก็มี นักวิจัยนะครับ แล้วก็อาจารย์บางท่านนี่ก็บอกชัดเจนว่า บางแห่งเนี่ย เราเองควรจะต้องทำออกมาว่าหาดแต่ละหาดเนี่ย
อืม
มันมีเรื่องของไอ้ไอ้อะไรฮะการกัดเซาะจริง แต่ว่าเป็นธรรมชาติมันไปแล้วก็มา
อือฮึ อืม
แต่บางแห่งมันเกิดจากการก่อสร้าง
อืม
ตัวนี้ต้องแยกออกมาให้ชัดเจน เพื่อจะได้ควบคุมต่อไป แล้วก็ต้องมีการทำมีการติดตามตลอดเวลา
ใช่ อืม
ซึ่งอันนี้ก็มีการคุยกันว่า แล้วแล้วเราอ่ะจะได้ข้อมูลจากไหน
อืม
การที่ให้คนไปเดินสำรวจเนี่ยตลอดเวลาเนี่ยคงเป็นไม่ได้ ก็กำลังมองว่าเออทำไมเราไม่ใช้ระบบของต่างประเทศ
อืม
ที่ให้โรงเรียน นะที่อยู่ติดหาดหรืออยู่ใกล้ๆหาดเนี่ย
ค่ะ
ให้นักเรียนเนี่ย มีอะไรนะข้อมูลส่งข้อมูลเข้ามา
อื
แต่ว่ามันจะต้องมี
ม
station นะมีห้อง
ค่ะ
control ซึ่งอันนี้ <coughs> ถ้าใครทราบเนี่ยก็คงคงเออคงคงจะทราบว่า ตอนนี้เนี่ยกองทัพ ทราบไหมครับว่ากองทัพเนี่ย ทำแอปพลิเคชันขึ้นมาตัวหนึ่ง
อืม
ให้ทหารที่ออกไปอยู่ตามชายแดนหรือตามป่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะไปเจอแมลงอะไรกัดให้ถ่ายรูปแล้วก็ลักษณะ นะ
อ๋อ
ให้ทหารทุกคนเนี่ยไปทำคือไปตรงไหนก็ได้ทำยังไงก็ได้
อืม
<coughs> ข้อมูลพวกนี้เข้ามาเข้ามาเสร็จเขาก็จะวิเคราะห์ เพื่อที่จะบอกว่าคนต่อไปที่ออกไปเนี่ยให้เตรียมยาอะไรไป
อืม
เพราะไม่งั้นเนี่ยแต่ละแห่งมันจะมีลักษณะของ ไปอะไรแมลงไม่เหมือนกันต่างกัน
ต่างกันใช่ไหมคะ? อืม
<coughs> ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็มีการคุยว่าเออเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ย ถ้าเราจะร่วมมือกับโรงเรียน
ค่ะ
นะโรงเรียนมัธยมเรื่องโรงเรียนประถมอะไรก็ได้แต่เราต้องเตรียมเครื่องมือให้เขา
ใช่
นะอันนี้ก็ก็เป็นอันหนึ่งว่า
ค่ะ แล้วข้อมูลที่เก็บอาจจะไม่ต้องยากมากเพราะว่าจริงๆอาจารย์เปิ้ลเห็นด้วยมากเลย
ไม่ต้องไม่ต้องยากมาก
อย่างปะการังอย่างที่อาจารย์ทราบประเทศไทยมีตั้งเท่าไหร่
นะ
ณ ขณะนี้จริงๆข้อมูลที่เราได้เนี่ยนะคะ ภาพรวมส่วนใหญ่เนี่ยได้มาจากเนี่ยค่ะ ร้านดำน้ำนักดำน้ำที่ออกไป เพราะว่าในขณะนี้แม้กระทั่งทชเอง หรือนักวิทยาศาสตร์เอง เราไปไม่ทั่ว เพราะเรามีคนน้อย
ใช่ อันนี้คือปัญหาใหญ่ว่า เนื่องจากงบประมาณจำกัดมาก
ใช่ใช่
นักวิชาการเราก็น้อย
ค่ะ
นะฮะเอ่อแล้วคนที่รู้
ต้องไปทำอย่างอื่นด้วยเนาะ
มัน <laughs> ต้องทำหลายอย่างใช่ไหมฮะทีนี้เนี่ยในเมื่อเรามี
ใช่
จริงใช้คำว่าจิตอาสากันแล้วกันนะฮะจิตอาสาเหล่านี้เนี่ยถ้าเรามีเครื่องมือให้เขานะฮะมีความพร้อมและก็ง่ายๆ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เราจะได้ข้อมูลพวกนี้เยอะมาก
ใช่
การกัดเซาะแต่ละแห่งเนี่ยก็ออกมาค่อนข้างชัดนะครับว่า หาดเลนหาดโคลนหาดหินมันก็มีการกัดเซาะอย่างหนึ่ง
อืม ค่ะ
หาดทรายก็มีการกัดเซาะอีกแบบหนึ่งแต่ทรายเนี่ยประเภทของทราย
อื ม อืม
น้ำหนักของทรายอะไรต่างกันเอ่ออะไรอะไรกันยึดตัวอะไรต่างเนี่ยมันมีมันมี
อืม
ซึ่งเราแทบจะไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับถึงมีมีเป็นจุดนะอย่างตอนนี้เนี่ยทางจุฬาเองก็ศึกษาเรื่องของเอ่อที่เพชรบุรีกับประจวบนะซึ่งอันนี้พูดจริงๆแล้วว่ามีการศึกษามานานแล้ว
อือฮึ อืม ค่ะ อืม
นะครับก็
เพราะประจวบแถวนั้นหัวหินชะอำนะคะที่มันโอ๊ย
ใช่ฮะแถวนั้น ปรากฏว่าท้องถิ่นว่าไงครับท้องถิ่นเขาไม่ได้สนใจทางสายวิชาการเลย พอมันกัดเซาะไปก็เอาหินไปทิ้ง
ค่ะ
พอถึงเวลาน้ำไอ้น้ำทะเลซัดเข้ามามันก็ดึงทรายออกไป
อืม
ใช่ไหมครับมันก็กลายเป็นปัญหาซึ่งตัวอย่างที่เห็นชัดสุดคือที่ชะอำ
ค่ะ
ใช่ไหมมันอันนี้คือสิ่งที่ การที่สร้างอะไรออกมาเนี่ยโดยที่ไม่มีการศึกษาให้รอบคอบเนี่ยนะครับไม่มีการดูว่าข้างๆมีอะไรเนี่ยมันก็กลายเป็นปัญหาใหญ่อันหนึ่ง
อืม
และก็อย่างที่ที่บอกว่า อย่างมาบตาพุด
อืม
นะนอกจากเกาะสะเก็ดที่ใช้ไม่ได้แล้วนะตอนนี้ดำน้ำไม่ได้แล้ว ลองไปดูแถวบ้านเพดิครับ
อ๋อ ค่ะ
นะบ้านเพนี่หายไปหมดแล้วเราก็ไปสร้างกลอยนะซึ่งมันเหมือนเมืองนอกมันสวยครับ
อืม
แต่แต่สภาพธรรมชาติจริงๆมันเละไปหมดแล้วฮะอันนี้คือสภาพที่เราบอกว่า
มันเละไปหมดแล้ว
แค่บอกว่าการกัดเซาะชายหาดเนี่ยเราก็อาจจะมองโอ้การเล็กๆโอ้แต่จริงๆแล้วเนี่ยศึกษาลึกซึ้งมากเลยนะ
อืม
เอ่อก็มีการคุยกันว่าเอ่อเรื่องดาวเทียมที่เรามีอยู่นะที่กำลังใช้กันอยู่ทุกวันนี้
อืม
ทำอย่างไรเราจะข้อมูลเหล่านั้นเข้ามานะ
อืม
กรมทรัพยากรธรณีนะครับก็มีหน้าที่ในการเก็บพวกนี้ ข้อมูลเนี่ยเขาเก็บรูปแบบไหน
อือฮึ
นะฮะเอ่อเรื่องของกรมเจ้าท่านะฮะ
อืม
กรมโยธาธิการคือทุกอย่างมันต้องมารวมกันแล้วก็จัด
อือฮึ
ข้อมูลให้ชัดเจนแล้วก็ให้ให้ ชาวบ้านนะฮะหรือท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยเพราะไม่งั้นเราแก้ปัญหาไม่ได้ถึงแม้ว่าเราบอกว่าตอนนี้มีการกัดเซาะ
ค่ะ อืม
จาก สองพัน กว่า
ค่ะ
กิโลเมตรเนี่ย กัดเซาะจริงๆเนี่ยแปดร้อยกิโลเมตรแปดร้อยกิโลเมตรนี่กรุงเทพเชียงใหม่นะครับถึงเชียงรายนะครับความยาว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการกัดเซาะนี่มันจะเกิดขึ้นตลอดเวลาทีนี้คำถามต่อไปก็มีการตั้งว่าในเมื่อเราคิดจะทำอันนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราควรเสนอใคร นะก็
แล้วเสนอใครดีคะ
คือเสนอรัฐบาลนั่นแหละแต่ว่าเสนอรูปแบบไหนทำอย่างไร
<chuckles> อืม
นะแล้วที่สำคัญอันหนึ่งถ้านั้นเสร็จเนี่ยเราก็ยังจะไปต่อ
อืม
กับกรมอุตุนิยมวิทยา
ใช่ๆ
นะว่าถ้าพายุเข้ามาเมื่อไหร่ การเตือนภัยอยู่ที่ไหนเตือนใครนะฮะโซนไหนอะไรยังไงซึ่งพวกนี้เนี่ยมีความสำคัญกับต่อชีวิตทั้งนั้น
อืม อือฮึ อืม
ก็เห็น เมื่อวานนี้คงเห็นนะครับว่ามันมีประกาศเรื่องของงบประมาณแผ่นดินออกมา
ค่ะใช่ๆ
ของปีหกสาม ผมนั่งดูแล้วเนี่ยกลุ้มใจมากว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่มีใครมองไม่มีใครคิดเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมเขาไม่มองให้ยาวไปจนถึงว่าชีวิตของคนที่เกิดจากไอ้การกัดเซาะเนี่ยมันเป็นยังไงนะคำว่ากัดเซาะในนี้มันเกิดจากพายุเกิดจากอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ใช่ อืม
เหมือนอย่างที่เราพูดถึง ของอาจารย์ทราบไอ้นากิสใช่ไหม
อา ใช่ๆๆใช่ค่ะอือฮึ
นากิสที่ที่ที่พม่า คนไทยนักวิชานักวิชาการก็บอกว่าเมืองไทยไม่มีโอกาสที่จะเจอ storm surge หรือพายุอย่างนั้นเพราะเอ่ออะไรนะฮะ ระดับน้ำ
ค่ะ
และความลึกของอ่าวไทยเราตื้นใช่ไหม
อืมอืม
แต่ว่าการกัดเซาะเนี่ยเนื่องจากคลื่นแค่ สองถึงสาม เมตรมันก็ กัดเซาะได้และชาวบ้านเดือดร้อนสิครับบ้านมันก็พังไปเรื่อยๆใช่ไหม
อือฮึ อืม ๆ
คือเราต้องมีพวกนี้มีการเตรียมการแล้วก็มีการมองตลอดเวลาว่าควรจะทำอย่างไรต่อไปนะซึ่งอันนี้อันนี้น่าสนใจนะฮะว่า
ใช่ ค่ะ
คนไทยก็คือไปเที่ยวหาดเออหาดมันลดไปนะก็แค่นั้นเอง
อ้อ
โดยไม่มองจริงๆผลกระทบมันเป็นยังไง
ค่ะ
ถ้าใหญ่ถ้าถ้าถ้าใหญ่ๆนะคือผมว่าให้ทุกคนไปดูที่มาบตาพุดก็แล้วกันระยองก็แล้วกันนะเห็นชัดมากนะแถวทางมาทางสัตหีบนี่ก็เห็นว่า
อืม อือฮึ
อะไรนะต้น สน
ใช่
มะพร้าวหายไปหมดแล้วตอนนี้
ค่ะตรงแถว ๆ สัตหีบอะจะเห็นเลยค่ะ
อ่า
มันค่อย ๆ หายๆ
อ่า
ๆ หรือไม่จริง ๆ อาจารย์ ถ้าตรงหาดชะอำ หัวหินเนี่ย ไอ้คอนโดเรายังเคยคุยกันเลยค่ะ จากเกาะ โอ้โฮ ตรงหน้าคอนโดมีหาด
อ่า
เดี๋ยวเนี้ยนะ มันไกลมาแล้ว สงสัยอีก สิบ ปีข้างหน้าคอนโดไปอยู่กลางทะเลแล้วค่ะ
นะก็ ฮะดีฮะอาจารย์ก็อาจารย์เอาเรือไปเทียบ
อาจะเอาเรือไปเที่ยวเลยไม่ต้องขับรถเลย
<laughs> เรือไปเทียบแล้ว ไม่ต้องขับรถไปไง
แต่แต่แต่นี้จริง ๆ เรา เรา เราเห็นนะอาจารย์ แต่ว่าถ้าเกิด
ฮะคือมันเห็นนะแต่ว่า
มันไม่มีใครเออ
อ่า คือเรารู้ว่ามันมีการกัดเซาะแต่กัดเซาะทีละเล็กทีละน้อยเนี่ย
ค่ะ
มันกลายเป็นปัญหาระยะยาว
ใช่ ๆ
ซึ่งผมพอเห็นเรื่องของข้อมูลเห็นอะไรต่างๆแล้วบอกกลุ้มใจมากว่าโอ้โหแล้วอย่างนี้เนี่ย ความร่วมมือนะครับการเก็บข้อมูล
อืม
หรือจะมีฐานข้อมูลต่างๆเนี่ยแทบไม่มีเลย ต่างคนต่างเก็บวิธีการเก็บก็ไม่เหมือนกันต่างคนต่างคิดว่าตัวเองเอ่อเป็น
อืม
เจ้าของข้อมูล
ค่ะ
นะ ซึ่งถ้าเรามอง
อันนี้แก้ไม่หายเนาะ อาจารย์เนาะ
อันนี้คือปัญหาใหญ่ของเมืองไทยฮะนักวิชาการเราเก่งมากนะต่างคนต่างคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็เก็บข้อมูลไว้
อืม
ซึ่งข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนทุกปี
ใช่อาจารย์
ใช่ไหมการกัดเซาะอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนทุกปี
อืม
ก็ ก็ตอนนี้ก็พยายามจะเข้าไปช่วยตรงนี้นะแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่ามันจะได้มากน้อยแค่ไหน
อา อ๋อ
แต่เห็นชัดอย่างหนึ่งทุกคนก็จะมองเรื่องความมั่นคงของมนุษย์
อืม
นะเรื่องของสุขภาวะ แต่ถ้ามองให้ดีแล้วอันนี้คือหนึ่ง หนึ่ง
ใช่ เป็นตัวสำคัญทีเดียวเลยนะอาจารย์
อ่าเป็นตัวสำคัญว่า ถ้าชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ยมันก็เรื่องสุขภาวะเรื่องความมั่นคงของมนุษย์เหมือนกันนะฮะซึ่งเขาไม่ได้มองถึงจุดสุดท้ายมองแต่ว่าทางด้านกายภาพของหาดนะ
ค่ะ อืม
แล้วตอนนี้นะครับก็มีหลายๆแห่งเหมือนกันนะ พวกท้องถิ่น
ค่ะ
มองมากเลยว่าเออตอนนี้ต้องเตรียมการรับนักท่องเที่ยว สร้าง ถนนเข้าไปบนแซนดูน
อา
โดย ไม่ปรึกษานักวิชาการที่รู้ว่าสร้างบนแซนดูนแล้วมันจะเกิดอะไร
ใช่
ใช่ไหมมันก็จะพังไปเรื่อยๆใช่ไหมเสร็จแล้วตอนนี้ก็เราก็จะเห็นรูปใช่ไหมถนนพัง
ค่ะ อืม
แหว่งไปเวลาพายุเข้ามาอะไรต่างๆมันมันไม่ปลอดภัยมากๆนะแล้วก็งบประมาณที่ใช้ไปมันเรียกว่ามากมายมหาศาลอันนี้เป็นอันหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นภาพเนี่ยแต่เราไม่ค่อยนึกกันว่า
แล้วมันไม่ปลอดภัยด้วยเนาะอาจารย์
ความเสียหายมันเกิดเยอะมากและระยะยาวนะซึ่งอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะครับ
อืม
ผมก็ดีใจนะที่เข้าไปทำตรงนี้แล้วก็เออก็เริ่มคุยกับเนี่ย
อืม อือฮึ
พวกที่ทำแผนยุทธศาสตร์มั่ง
ค่ะ อืม
แผนระดับชาติบ้าง
อืม
บอกว่าอันนี้เป็นความจำเป็นนะเราอาจจะไม่ไม่มีความรู้สึกอะไรมากนะฮะแต่ว่าดูจากภาพการเปลี่ยนแปลงในระยะ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยจากภาพถ่ายบ้างอะไรบ้างเนี่ยเห็นชัดเลยครับว่า
อือฮึ อืม
เราเสียหายเยอะแม้กระทั่ง กรุงเทพมหานครเองเป็นยังไงครับ
ค่ะ
บางขุนเทียน
ใช่
ฮะเดี๋ยวนี้ ผมยังเคยบอกว่าเอ้ยถ้ามันในเมื่อ บางขุนเทียนมันหายไปเป็นกิโลอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
ก็เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปเลยนะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้คนออกไปมันก็มีคนทำอยู่แล้วแต่เนื่องจากการจัดการมันไม่ดี
อืม อืม อืม
นะซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีการคุยกันนะครับว่าทำอย่างไรในเมื่อเรามีการขุดลอกสันดอนอยู่แล้ว
อืม
ทรายตรงนั้นเนี่ยน่าจะเอาเข้ามาถม
อืม
ไอ้ที่ที่มันเอ่ออย่างเช่นบางขุนเทียน
ใช่
เราก็ติดความว่ากฎหมาย นะ
<chuckles> รู้สึกมันจะติดไว้
ให้ทิ้งในทะเลเท่านั้นไอ้ที่เรามาทิ้งมันบกก็ไม่ได้อีกนะ
ไม่ แก้กฎหมายเลยเนาะ
ต้องมีทางเดียวคือคือตอนนี้กลายเป็นว่ามันมีตั้งแต่ขั้นกฎหมายนะขั้นบริหารขั้นจัดการ
อืม อือฮึ
ระดับสูงลงมาถึงระดับล่างระดับล่างก็บอกมันทำอะไรไม่ได้เพราะติดไปหมดนะอันนี้ก็เลย
อืม อืม
เราก็มานั่งคิดเออเนาะมันก็จริงของเขานะเพราะมันบล็อกบล็อกบล็อกตัวเองไปหมด
อืม
แต่ละหน่วยงานก็มีหน้าที่ในการทำแต่ละเรื่องไม่เหมือนกันอีกคืออำนาจหน้าที่ของแต่ละคนต่างคนต่างกันซึ่งกันและกันนะซึ่งอันนี้พอทำทำไปเนี่ยก็เริ่มมีความรู้สึกว่า
ใช่ อืม
โอ้ถ้าไม่ปฏิรูปกันจริงๆเนี่ยนะยากมาก
อืม อืม
เพราะแค่ข้อมูลอย่างเดียวก็แย่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็คงจะเห็นมีการปฏิรูปอันใหญ่เนาะอาจารย์ เพราะจริงๆเปิ้ล <tsk> บอกเลยว่าเปิ้ลอยู่ทางวิทยาศาสตร์เห็นเรื่องการกัดเซาะชายฝั่งเนี่ยมันเป็นปัญหามาตลอดนะอาจารย์
นะ
ตั้งแต่สมัยเปิ้ลเรียนนะจนกระทั่งเนี้ยมันก็ยังแก้ไม่ได้ แล้วมันจะเป็นจุดๆ พอแก้ตรงนี้ได้เสร็จอย่างที่อาจารย์ว่ามันก็ไปกระทบอีกอันหนึ่งภาพรวมที่เห็นจริงๆมัน
อ่า อ่าใช่
มันไม่มีเลยนะอาจารย์
และที่สำคัญอันหนึ่ง นะครับ จุฬามีมารินไซน์ก็จริง
ค่ะ
บอกได้เลยนะครับว่าเราแทบไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันเลย
ใช่
นะผมพยายามจะหาว่าจุฬาทำอะไรไว้บ้าง ผมละอายอายเขาอ่ะ <laughs> คือ มหาลัยอื่นเขาทำใช่ไหมฮะเขาออกเป็นชิ้นเป็นอันแต่ของเรานี่ทำอะไรก็ไม่รู้คืออย่างอาจารย์ทำปะการังใช่ไหมก็คือปะการังคนก็ไม่รู้อีกอ่ะ
อืม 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 อืม
ก็เห็นแต่รูปอาจารย์นะใส่ชุดดำน้ำอะไรเงี้ย ใช่ไหม
<laughs>
แต่ไอ้ไอ้ข้อมูลพวกนี้ข้อมูลพวกนี้จริงๆแล้ว น่าจะมีการเก็บที่ชัดเจนนะมีการเผยแพร่แล้วก็ให้คนรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอนาคตจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้สำคัญมาก
ใช่ ใช่ อืม หรือถ้าเกิดมีศูนย์รวมนะอาจารย์นะมาใส่ตรงนี้อย่างของปะการังจริงๆตอนหลังอะค่ะ
นะ ใช่
เอ่อ เรารู้ว่ามันกระจัดกระจายเพราะหลายมหาลัยก็เลยเนี่ยมีศูนย์รวมอยู่ที่ทชเนี่ยแหละค่ะ มีปุ๊บก็ส่งข้อมูลไปเลยตรงนั้นแหละแล้วเขาก็จะ
นั่นแหละฮะคือตอนนี้พยายามจะทำอันนี้เหมือนกันนะฮะ
ทำให้มันแบบเออเห็นเห็นภาพที่มันชัดเจนมากขึ้น
ไม่งั้นแก้ปัญหาไม่ได้หรอกครับ
อืมค่ะ แล้วแล้วเป็นไงคะ แอบแอบถามอาจารย์ว่า เอ่อ ตอนนี้อาจารย์ได้มีโอกาสไปไปลองดูดูแถวแถวชายฝั่งที่ไหนบ้างยังคะ
ยังครับงานที่นี่ยังเยอะอยู่เลย <laughs> เรียกผมมาประชุมทุกวัน
อ๋อ
<laughs> ไปที่นู่นก็เออก็ใช้ไลน์กันนะบอกว่าเนี่ยข้อมูลเป็นอย่างนี้ข้อมูลเป็นอย่างนี้ได้พบคนนี้
อืม อืม
แผนเป็นยังไง
อืม
และก็ต้องเตรียมอะไร
อืม
นะฮะซึ่งพอเห็นงบประมาณที่ออกมาของปีหกสามผมก็ใช้เป็นลบแล้ว
ค่ะแต่อาจารย์ถามนิดนึงค่ะ เอ่อ ถ้าเพิ่งเข้าใจถูกต้อง จริงๆการกัดเซาะที่เรามีปัญหาเนี่ย ส่วนใหญ่อยู่ที่อ่าวไทยนะอาจารย์ อันดามันมัน มันมีตรงจุดไหนบ้างไหมคะอาจารย์ แต่มันคงไม่ได้หนักหนาเท่ากับอ่าวไทยเนาะ
อันดามันเหรอมันข้อมูลมันน้อยมากอ่ะ
หรือมันมีแต่เราไม่รู้
มีฮะมี
ใช่ไหมคะแต่
ฮะ
แต่ส่วนใหญ่ควรจะศึกษาทางอ่าวไทยมากกว่าเนาะอาจารย์
ครับ คือตอนนี้นะครับเอ่อจริงๆแล้วเนี่ย มันมีกลุ่มเอกชนนะครับที่จะเข้ามาแล้วก็สร้างที่ภูเก็ตนะฮะก็คือเป็น
อืม
อู่ต่อเรือ
อ๋อค่ะ
อู่ซ่อมเรือนะฮะ
อืม
ผมก็นั่งถามว่าทำไมบอกอาจารย์อยากศึกษาอะไรนะแถวๆนั้นนะศึกษาได้เลยแต่ผมก็ถามทำไมล่ะเพราะว่าเราจะกำลังจะไปสร้าง
อืม
เชื่อไหมครับว่าเรือทุกลำไม่ว่าเรือของกองทัพเรื่องความมั่นคงอะไร
อือฮึ
เวลาจะซ่อมต้องวิ่งเข้ามา
อืม
อ่าวไทย ซึ่งฝั่งนู้นไม่มีต้องข้ามไอ้ไอ้มาลากามาใช่ไหมตอนนี้เนี่ยเขาก็เลยทางรัฐบาลก็เลยบอกว่าเออให้ความมั่นคง
ค่ะใช่ๆ ค่ะ
ไปสร้างอู่ต่อเรือที่นั่นนะ
อืม
ซึ่งพี่ๆที่เขาทำเรื่องนี้เขาก็มาบอกว่าให้ไปช่วยหน่อยเพราะว่าจริงๆเนี่ยเราต้องศึกษาเรื่องของ current เรื่องของการกัดเซาะอะไรด้วย
อืม
เขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยนะซึ่งอย่างน้อยเอกชนเขาเริ่มเห็นความสำคัญตรงนี้ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่ารัฐบาลผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไงแต่ว่าบอกได้เลยฝั่งฝั่งนู้นเนี่ยมันเรามีศูนย์ ที่ภูเก็ตใช่ไหม
ที่ภูเก็ต ใช่ค่ะที่อยู่ตรงนั้น
แต่ว่าภูเก็ตเนี่ยก็มองแต่เรื่องของ biodiversity เป็นหลัก
ใช่ส่วนใหญ่จะเนี่ยปะการังอะไรเนี่ยพวกสัตว์สิ่งมีชีวิตไม่ค่อยได้ไม่มองเท่าไร
อ่าแต่แต่ไม่ได้มองเรื่องของ การกัดเซาะเท่าไหร่ แล้วเราไม่ค่อยอยากยุ่งแถวนั้นมันสั้น <laughs> แล้วมันใกล้พม่า
<laughs> ไม่เหมือนใช่ ไม่เหมือนตรงของอ่าว
<laughs> อ่าแค่
อ่าวไทยนะที่มันยาว
ตัวกอนี่เราเองก็แย่แล้วนะฮะแค่มีสิ่งก่อสร้างที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆเนี่ย
อืม อือฮึ
อันนี้คือปัญหาใหญ่ และก็แต่ละอันเนี่ยที่ทำมาเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าไม่มีการแจ้ง
อืม อืม
ไม่มีข้อมูลเข้ามาเพราะฉะนั้นพอเราพูดถึงคำว่าโมเดลนะฮะโมเดลที่จะวิเคราะห์เนี่ย เราไม่มีข้อมูลในพวกนั้นอีกอ่ะ พอท้องถิ่นอยากทำอะไรก็ทำ
อืม ใช่ๆ
จะขุดลอกเมื่อไหร่ก็ขุดลอกอะไรต่างๆเป็นต้นนะอันนี้อันนี้ปัญหาใหญ่จริงๆนะว่า
อือฮึ ค่ะ
น่าเสียดายว่า เรารู้ปัญหากันมาเป็นหลายสิบปีแล้วแต่เราไม่เคยมีการรวบรวมจริงๆนะ
อืม
คือต่างคนต่างเก็บต่างคนต่างทำอยากทำตรงไหนก็ทำนะ
อืม
ตอนนี้ที่เขาบอกว่ามีอะไร green area ที่แบบ
ค่ะ
มีโซนสีขาวสีเทาสีเขียวอะไรของเขาเนี่ย อันนั้นใช่มาตรการ
อืม
นะแต่ชาวบ้านรู้ไหมมันคืออะไรนะซึ่งทุกคนก็พูดแบบพูดบอกว่าเออเนี่ยได้มีมาตรการเนี่ยมา
อืม
แล้วมันจะทำยังไง
อืม
มันไม่มีการประกาศชาวบ้านก็ไม่สนใจอ่ะแต่พอที่จะพังก็สร้างเอาหรือไม่งั้นก็ท้องถิ่นก็เอาหินทิ้งง่ายสุดใช่ไหม
อือฮึ อืม ใช่ อือฮึ
อันนี้ก็ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาว่าเออความรู้เนี่ยมันกลายเป็นปัญหากับเรามาก
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวลองดูนะคะ อาจารย์จะเป็นผู้ประสานงานเนาะ แล้วก็เดี๋ยวในเรื่องของการกัดเซาะชายฝั่ง เพราะว่าถ้าเกิดเราเห็นภาพรวมอะไรมากขึ้น การจัดการต่อมามันก็น่าที่จะดีขึ้นด้วย
ก็หวังว่าเป็นงั้นครับ
นะคะ ค่ะ แหม ก็น่าเสียดายมากเลยค่ะ วันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พวกเราทั้งสองคนก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ